เนี่ยบี
ครับ
มีมอเตอร์ที่ทำเสร็จแล้วไหมมอเตอร์โซลาร์เซลล์
มีครับผม
ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์อันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เอามาทำครับขับพัดลม
อันนี้ของลูกค้า
สิบแรง
สิบแรง มอเตอร์ ดึกดำบรรพ์เลยเนี่ย ยี่ห้ออะไรมัน
มิตซูครับ
มิตซูโอ้
มิตซูรุ่นเก่า
รุ่นเก่า
ใช่
มา
เอาไปขับพัดลม
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวก็นัดเขามาเอา
ครับผม
ไปทำเป็นมอเตอร์โซลาร์เซลล์นะครับสิบแรงเขาบอกแบบว่า
เอาเอามอเตอร์ตัวเองมาทำ
เขาเขาจะเอาไปทำไปใช้กับอะไร
ขับขับพัดลมฟาร์มหมูครับ
ครับพัดลมมีเว็บฟาร์มหมูนะครับนี่ตัวนี้สิบแรงนะฮะ นะเอาที่เราทำเสร็จแล้วดีกว่า
ใช่ครับ
นะอ่าเนี่ยอ่ะที่ทำเสร็จแล้วนะ
ครับ
โอ้โห มีกี่แรงเนี่ย
อันนี้ห้าแรงครับผม
อันนี้ห้าแรงนะครับแต่เอาทำไมขนาดขนาดไม่เท่ากันวะเนี่ย
ครับเอาไปขับท่อตีน้ำ อันนี้ของทิโก้ครับ
ของทิโก้
ใช่นี่จะเป็นมิตซู
ของมิตซูนะครับคือมอเตอร์เดิมเป็นมิตซูเป็นอะไรทิโก้เหรอเขาเรียกทิโก้ใช่ไหมเนี่ย เออคือตัวขนาดตัวเนี่ย body อาจจะใหญ่กว่ากันเล็กกว่ากันเล็กน้อยนะครับแต่ก็ตีว่าห้าแรงนะ
ครับเป็นห้าห้าแรงก็ปั๊มสามนิ้วครับ
แล้วนี่อะไรนะ สามนิ้วสามแรง ก็คือเข้าสามนิ้ว ออกสามนิ้วนะ สามนิ้วสามแรงตัวนี้ เอ่อถ้าทำเป็นโซลาร์เซลล์ก็จะใช้โซลาร์เซลล์
อ่าหกแผงถึงแปดแผงครับ
อ๋อตัวนี้จะใหญ่อะ
ใช่ครับ
เออถ้าดูดแล้วปล่อยก็อาจจะแค่ สองแผงสี่แผงได้อยู่
ครับ
แต่ส่งไปไกลหน่อยก็หกแผงแปดแผงได้นะ
ใช่ครับผม
สูงสุดไม่ควรจะเกินแปดแผงนะ
ครับ เราไป
แล้วนี่อะไรยังยังไม่ถึงเลย
อ๋อ
เนี่ยมอเตอร์กี่แรงเนี่ย
ห้าแรงครับห้าแรง
ห้าแรงหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ห้าแรงครับอันนี้เจ็ดเจ็ดแรงครึ่งครับ
แล้วตัวนู้นน่ะ ตัวนี้เจ็ดแรงครึ่งนะครับ
ยังยังไม่ใส่ฝาครับตัวนี้
ยังไม่ใส่ฝาอันนี้ก็ไปจุด
ยังยังไม่ติดจองครับ
จุดท่อพญานาค
ครับ
เจ็ดนิ้วแปดนิ้วได้
ครับผม
ห้าแรงก็ฉุดท่อพญานาคประมาณหกนิ้วได้นะครับ
ใช่
หรือว่าไป ฉุดพัดลมอีเว็บได้ได้ประมาณสองช่องสองตัวได้พัดลมนะ หรือจะไปขับรูทโบเวอร์ก็ได้นะ ฝั่งโน้นก็มีใช่พี่ฝั่งโน้นก็เสียไหม
เสร็จแล้วครับผม
ฮะ
ขนาดสองแรงครับ
อันนี้อันนี้อันนี้สามแรงมาเลย
ใช่ครับผมสามแรง
อันนี้สามแรงอ๋อนี่สองแรงก็หย่อน เยอะเออขนาดป้อมเหมือนกันเลย
นี่ก็สองแรง ครับ
สองแรงหมดเลยเหรอ
สองแรงรุ่นรุ่นเก่าครับตัวนี้ถ้าถ้ารุ่นใหม่จะเป็นหน้าตาแบบนั้นครับ
อันนี้กี่แรง
สามแรงครับ
อ๋อสามแรง
สามแรง
อันนี้รุ่นเก่า
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นกี่แรงเนี่ย
เป็นทิโก้สองแรงครับ
สองแรงโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่านะ
ใหญ่มันมันใหญ่กว่าครับ
แล้วตัวนี้แรงเดียวเนี่ย
ครับผม
นี่แรงเดียวก็มีเหรอ
มีครับ
เอ้า นานๆจะเจอทีนะครับนี่แรงเดียวเนี่ย ใช่ป่ะแรงเดียวหรือสองเดียวเอ้ย
แรงเดียวครับ
แรงเดียว นี่เอาไปเอาไปฉุดพัดลมอีเว็บตัวต่อตัวได้นะแรงหนึ่งเนี่ย
ครับ
อ่ะโอ้หลายตัวอยู่นี่อันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ อะไร
ยังไม่ติดจองครับทั้งหมด
ยังไม่ติดจองยังไม่มีใครจองอะไรที่ตั้งอยู่คืออะไร
อันนี้ก็ยังไม่ติดจองครับผม
อืมยังไม่มีใครจอง
ปั๊มอัน ตัวนี้สองแรงสองนิ้วครับ
หอยโข่งสองสองแรงสองนิ้วนะครับก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์หกร้อยวัตต์สองแผงสี่แผง
หกแผงครับ
หกแผงก็ได้
ไม่ไม่เกินหกเอ้เต็ม
ไม่เกินหก
ใช้หกแผงก็พอครับ
เออหกแผงก็พอ แล้วเนี่ยก็เหมือนเดิม
สามแรงสามนิ้วครับ
ขนาดเหมือนเมื่อกี้
ครับผมสามแรงสามนิ้ว
อ่าก็ใช้ สี่หกแปด
ครับ
ไม่เกินแปดแล้วกันเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่หมุนอยู่นี่คืออะไร
เป็นมอเตอร์ห้าแรงครับตัวนี้เป็นเป็นกล่องสองระบบ
มอเตอร์ห้าแรง ที่พูดราคาเมื่อกี้นะเอ้ยพูดราคาไปยังวะ
อย่างอย่าง
ก็ถ้าสองแรงก็ถ้าสองระบบนะคือโซลาร์เซลล์กับ
อ่า โซลาร์เซลล์ใช่ครับ
ไฟบ้านเข้าคู่กันเนี่ยก็ประมาณสองแรงหมื่นหก
ครับ เอ้ยหมื่นสี่
สองระบบ
ใช่ครับหมื่นสี่
เอาเพื่อลดราคาเหรอ
<laughs> ใช่สอง
หมื่นหกตั้งนานแล้วนะ
สองแรงหมื่นสี่ครับ ถ้าระบบเดียวหมื่นสอง
เอาเหรอ
ครับ
อันเนี้ยมอเตอร์ห้าแรง
ครับผม
คำว่าสองระบบก็คือว่า นี่นะครับไฟ
ไฟ นี่ครับ
เอ ซี ก็คือไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าช่องนี้ไป นะเข้า
เส้นไหนก็ได้
เส้นไหนก็ได้นะแต่ว่าไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย เอ่อถ้าห้าแรงก็สมมติว่าสี่แผง สี่แผงก็สอง string string ละสองแผง
ครับ
อนุกรมกันก่อนสอง
ถ้าตีน้ำสี่แผงก็พอครับ
เออสี่แผงก็พอ อนุกรมกันก่อนสองแผงก่อนแล้วก็เอามาขนานกันนะเข้านี้บวก
ครับ
บวกนี่นะลากมาลบนี่ ทีนี้มันก็จะสามารถ ถ้าโซลาร์เซลล์เข้านะ ก็ดันโซลาร์เซลล์ไปด้วย
มันจะกินโซลาร์เซลล์เป็นหลักครับประมาณหลัก
มันจะกินโซลาร์เซลล์เป็นหลักโซลาร์เซลล์จะแรงกว่า
ครับ
เพราะว่าโซลาร์เซลล์มันโวลต์ แปดสิบเก้าสิบโวลต์เนาะ
ใช่ครับ
แต่ไฟบ้านจะถูกแปลงเป็นไฟประมาณหก หกสิบกว่าโวลต์
หกสิบ
นี่ฮะไฟบ้านนะถูกแปลงเป็นไฟโซลาร์เซลล์แค่หกสิบโวลต์นะ แล้วเร่งรอบได้อย่างนี้นะฮะ เร่งรอบตรง volume นี้นะครับ นี่นะฮะ นี่
นี่
ไปอย่างนี้นะครับ ถ้ามอเตอร์หมุน ผิดทำไงผิดด้าน
ก็สลับแค่สองเส้นครับ เส้นไหนก็ได้
เส้นไหนก็ได้ ยูวี
คู่คู่คู่ไหนก็ได้
หรือ คู่ไหนก็ได้นะ
ครับผม แค่สองเส้น
U กับ V หรือ V กับ W ก็แล้วแต่
ครับ
มันก็จะหมุนกลับด้านกันนะถูกด้านนะ อันนี้ก็เหมือนกัน
ตัวนี้เป็นสามแรงแต่ว่า แต่ว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่าห้าแรงครับ
ทำไมไม่ใหญ่อย่างเงี้ย
แต่ว่าเป็นสามแรง มันเป็นมันเป็น
ทำไมร่องร่องพันขนลวดมันมันแคบหรือว่าไง
เอ่อ มันเป็นสามแรงไฟสองร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ใช่ครับ
หูตัวใหญ่เว้ยตัวตัวยาวเว้ย
มันเป็นมอมอเตอร์ไอ้
ถ้าเอาไปตีน้ำบ่อกุ้งถ้าจะดีวะเนี่ย
ครับตีน้ำบ่อกุ้ง
โอ้โหแรงทอกไงดีกำลังดีนะเนี่ย
กำกำลังดีกำลังดี ครับ
เนี่ย
ใส่ขดลวดได้เยอะ
สามแรงก็ประมาณหมื่นแปดนะครับสองระบบ
ครับผมสองระบบ
เอ่อถ้าสองแรงเมื่อกี้บอกว่าหมื่นสี่อะ
ครับครับ
ลดราคาแล้วเหรอ
<laughs> สองแรงหมื่นสี่ครับผม
<laughs> สองแรงเอาหมื่นสี่ สามแรงหมื่นแปดพร้อมกล่องนะ
ครับ ครับผมสองระบบ
สองระบบห้าแรงก็สองหมื่นหนึ่ง
ครับผม
เอ่อเจ็ดแรงครึ่งสองหมื่นแปด
เล็ก ครับครับ
แล้วก็ สิบแรงนี่สามหมื่นห้า
สิบแรงครับผม
นะโอเคนี่ยังไม่มีใครจอง
ยังยังยังไม่ติดจองนะครับตอนนี้
อ่าถ้าใครต้องการใช้ตอนนี้นะครับทักมาได้เลย
ครับ
ทักมาพร้อมส่งเลยเนี่ย
ครับมีทั้งหนึ่งระบบกับสองระบบครับ
เอ่อถ้าหนึ่งระบบก็ลดไป สองพัน นะครับคำว่าหนึ่งระบบคือโซลาร์เซลล์อย่างเดียวไม่เอาไฟบ้านเข้านะครับ
ใช่ครับ
เออแต่ว่าพวกบ่อกุ้ง เนี่ยต้องใช้ไฟบ้านด้วยนะแต่ถ้าสูบน้ำนี่
ครับตีตี
สูบน้ำท่อพญานาคเนี่ยอาจจะใช้แค่โซลาร์เซลล์อย่างเดียวก็ลดไป สองพัน
ใช่ครับ
นะโอเคทักมาได้เลยครับ
ครับ